ข้อเสียของ KF94 นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือไม่มีอย.ผ่านการรองรับต่างๆนะครับ จากทางประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ไม่มีคุณสมบัติ อะไรที่ มี เครื่องหมายการันตี ว่า ผ่านการ รับรองมาตรฐานต่างๆนะครับ ซึ่ง ไม่เหมือนกับหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ทั่วๆไปนะครับ ที่เรา ซื้อใช้กันนะครับ ก็จะมีมาตรฐานต่างๆนะครับ เนี่ยก็จะมีครบนะครับ อย่าง ยี่ห้อที่ผมยกตัวอย่างมานี้นะครับ ก็จะเป็นหน้ากากทางการแพทย์นะครับ ก็จะมีครบ 3 อย่างนะครับ อันแรกก็จะเป็น VFE นะครับ อันที่2ก็จะเป็น BFE นะครับ แล้วก็ PFE นะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีครบ 3 อย่างนะครับสำหรับหน้ากากทางการแพทย์ ของบ้านเรานะครับ อันนี้ก็ยี่ห้อ Double A นะครับ ส่วนมากยี่ห้ออื่นก็ ให้พยายามเลือกซื้อกันนะครับ ให้สังเกตว่าให้มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะครับ ใน 3 อย่างนี้ อาจจะไม่มีครบทั้ง 3 อย่างนะครับ ขอแค่มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะครับ ก็สามารถที่จะ ป้องกันเชื้อไวรัสช่วงนี้นะครับโควิด -19 ได้แล้วนะครับ ก็มาพูดถึงหน้ากาก KF ต่อนะครับ สำหรับหน้ากาก KF นี่ก็ ไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยนะครับ เหมือนข้างกล่องหน้ากากอนามัยพวกทางการแพทย์เลยนะครับ แล้วเราจะมั่นใจได้ไหมนะครับ ก็มีหลายคนสงสัยเหมือนกันนะครับ แต่การ ขายนะครับ การซื้อขายต่างๆนะครับ ทางเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆ ก็จะบอกว่าสามารถที่จะ ป้องกัน ไวรัสได้นะครับ แต่ถ้าถามหาเครื่องหมายพวกนี้ก็คือไม่มีให้แล้วนะครับ นี่แหละคือข้อเสียนะครับของหน้ากาก KF94 นะครับ ก็คือไม่มี ข้อมูลแหล่ง ที่รองรับได้นะครับ ก็มาดูข้างในนะครับ ซื้อมานี่ก็เป็นสีฟ้านะครับ ดูนะครับ ก็จะมีเป็นโลโก้ ที่เราคุ้นเคยนะครับ อยู่ในหน้ากากอนามัยที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ รูปดาวแบบนี้นะครับ เหมือนช่วงยุคแรกๆเลยนะครับ ที่หน้ากากอนามัยเราขาดตลาดนะครับ หน้ากากพวกนี้ก็ จะ ออกมาเยอะมากนะครับ จนถึงขนาดกล่องละ 20 บาทก็มีนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็น KF ของเขานะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีม่วงก็แล้วแต่จะซื้อกันนะครับ เมื่อพูดถึงข้อเสียของ KF ไปแล้วนะครับ มาถึงข้อดีนะครับ ข้อดีของเขาก็มีนะครับ ก็คือ สวมใส่สบายนะครับ ดูข้างในนะครับ ออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับ หายใจสะดวกนะครับสำหรับ KF94 แบบนี้นะครับ จะออกแบบมาให้ กระชับกับใบหน้านะครับ นี่คือข้อดีของ KF94 นะครับ นี่นะครับ ออกแบบมาเข้ากับ รูปร่างของใบหน้าเรานะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ ชั้นแรกนี่ก็ ให้เป็นหน้ากากทางการแพทย์นะครับ เวลาเราจะออกไปตลาดหรือผู้คนเยอะๆ ไปห้างสรรพสินค้านะครับ ไป ซื้อกับข้าวนะครับ ก็แนะนำหน้ากากทางการแพทย์ชั้นแรกนะครับ แล้วก็ตามด้วย KF94 อย่างนี้นะครับ ซึ่งที่เราซื้อมาถูกๆนี่ครับ 5 บาท 10 บาท 10 บาทขึ้นไปนี่นะครับ เอามาครอบทับอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็กระชับดีแล้วนะครับ ข้างๆ ยันคางนี่นะครับ นี่นะครับ กระชับดีมากนะครับ คราวนี้เราไปไหนก็จะมั่นใจได้เลยนะครับ สำหรับประโยชน์ของ KF94 ราคาถูกๆ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าจะให้ผม ใส่ชั้นเดียว ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่า เขาทำมา อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นที่เขาโฆษณาตามช่องทางอะไรต่างๆนะครับ ก็ว่าป้องกันอันนั้นอันนี้ได้ครับ แต่ก็ไม่มีหลักฐานเหมือนพวกหน้ากากพวกนี้นะครับ อย่างน้อยก็มีหลักฐานนะครับ มีเลขที่จดแจ้ง ชัดเจนนะครับ มีอย.รองรับ ถ้าพวกนี้ก็คงพอจะเชื่อได้นะครับ แต่ถ้าพวกนี้ไม่มีนะครับ ผมก็จะใช้2ชั้นนะครับ แบบนี้นะครับ ซื้อไว้เยอะๆเลยนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ ซื้อหน้ากากทางการแพทย์ด้วยคู่กัน เพื่อเอาความกระชับของหน้ากาก KF94 นะครับ จะได้กระชับ ได้ดีนะครับ แต่คุณสมบัติการป้องกันนะครับ ก็เอาของหน้ากากทางการแพทย์นะครับ สำหรับ ประโยชน์ของ หน้ากาก KF94 แล้วก็ข้อเสียนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับที่ ผม หาเจอแล้วก็ จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ที่ซื้อมาใช้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้ากาก KF94 แบบ ที่มีอย. มีอย.ประเทศไทยนะครับรองรับก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะแพงหน่อยนะครับ ชิ้นหนึ่งก็ เกือบ20 บาทขึ้นนะครับก็จะมีตอนนี้ก็มีของไทยผลิตแล้วนะครับ ก็มีหลายเจ้านะครับ ก็แล้วแต่คนจะ ใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อนะครับ ว่าเป็นของแท้หรือไม่แท้นะครับบางหลายเจ้าก็บอกว่าเป็นเกรดญี่ปุ่น แต่ส่วนมากนะครับหน้ากาก KF ไม่ได้ผลิตที่ญี่ปุ่นหรอกนะครับ ส่วนมากอยู่ที่จีนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายก็จะอ้างว่าผลิตมาจากทางญี่ปุ่นนะครับ เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้านะครับ สำหรับหลักการซื้อหน้ากากอนามัยต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับก็ให้ดูที่ข้างบรรจุภัณฑ์นะครับต้องตรวจสอบได้นะครับ มีเครื่องหมายอย.ประเทศไทยรองรับนะครับ พวกที่เป็นกล่องนี้นะครับ นี่ครับหลักการเลือกซื้อง่ายๆนะครับ สำหรับคลิป ของเราในวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ข้อดีข้อเสียของหน้ากาก KF94 นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับช่องของเราก็จะ มา แนะนำนะครับ สาระดีๆนะครับ มาให้ตลอดนะครับ ส่วนมากอยู่นี้ก็จะ พยายามแนะนำแต่หน้ากากอนามัยนะครับ หลายๆแบรนด์นะครับ ว่าแบบไหนที่ พอจะ สามารถป้องกันไวรัสโควิด -19 ในช่วงนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ